สวัสดีครับลุงศักดิ์.ชาแนล สวัสดีพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะทั้งเพื่อนไทยเพื่อนลาวเพื่อนต่างประเทศนะครับ ลุงศักดิ์ก็สิมาเบิ่ง สาน้องครับมาเบิ่งสาน้องชายลุงศักดิ์ครับผม สาเกษตรเอกนะครับเพิ่น เป็นเกษตรอีหลีนะครับนี่บ่แม่นเฮ็ดอีเหรียญ <laughs> คือลุงศักดิ์เด้ มาเบิ่งหอยครับเพิ่นเลี้ยงหอยโอ้หอยหลายครับไปเบิ่งหอยนำเกษตรเอกครับ เกษตรเอกกำลังมาพอดีอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งดูครับนี่เพิ่นเลี้ยงหอยโอ้หอยหลายอีหลีครับหอยขมหอยจูบบ้านเฮาเห็นไหม เห็นน่ะ โอ้พี่น้องปาดโถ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  เอ้ยแต่หอยจูบหอยขมหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง เต็มเลย ปาดโถ เลี้ยงได้ดีแท้ เอาย่างไปเบิ่งทางพุ่นกันนะ โอ้เบิ่งทางนี้พี่น้องพุ่นน่ะ เอาก้านพร้าวลงพี่น้องปาดโถ พุ่นน่ะ โอ้ปาดพี่น้อง หอยไหมหอยจูบหอยขม หอยพันธุ์เกษตรด้วยครับนี่พันธุ์เกษตรนี่ ปาดเต็มก้านพร้าวอยู่ เอาอันเดียวพอนะครับพี่น้องนี่เอาอันเดียวพอเลย ต้นหน่วยใหญ่ๆ โอ้พุ่นซ้ำสิกินกับตำบักหุ่งนี่พี่น้องบ่ได้ยากยก ก้านพร้าวก้านเดียวขึ้นมา พอเลยครับพอเลยบาดนะพุ่นน่ะโอ้ เดี๋ยวสิได้สัมภาษณ์เกษตรเอกอยู่เฮ็ดจั่งใดคือยัง เลี้ยงได้ดีคักแท้ พันธุ์มาแต่ไสหรือจั่งใด หรือเป็นงมมาปล่อย <laughs> หรือจั่งใด เอาไปยกอันพุ่นเบิ่งอีกเนาะเกษตรเอก เกษตรเอกกำลังสิไปยกเบิ่ง ยกเบิ่งใส่ก้านพร้าวเอาก้านพร้าวแห้งลงพี่น้องมากินก้านพร้าวแห้งไหม ปาดพุ่นลงลงลงพี่น้อง เอ้ยยกอันใดก็คือมีแต่อันโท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 อันนี้คือเลี้ยงหอยครับเลี้ยงหอยแบบ บ้านๆเฮาเนาะถิ่มไว้นำสระก็ได้กินอยู่เด้พี่น้องนี่ มันเป็นตะมองขามบ่เป็นตานั่นจะได้เป็นตามาปล่อยมาเลี้ยงอยู่โอ้พุ่นคือกันปาด เอาเกษตรเอกยกมืออีกด้วยทางพุ่น โอ้ นี่ครับโอ้เดี๋ยวซุ่มเบิ่งโอ้ลุงศักดิ์ยืนอยู่ตั้งคู่สาน้ำมันไก่เดี๋ยวลุงศักดิ์สิซุ่มให้เบิ่ง ปาดพี่น้องลงดู มีแต่หน่วยใหญ่ๆหอยจูบหอยขม เนาะ โอ้มากินก้านพร้าวแห้งเนาะ ทางพุ่นเด้อเกษตรเอกย่างไปเบิ่งทางพุ่น พุ่นน่ะโอ้พี่น้อง ปาดโธ่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้หลายคักหลาย เกษตรเอกเพิ่นเลี้ยงจั่งใดคือได้ คือแพร่ดีแท้ว่าลุงศักดิ์เลี้ยงก็ยัง เอาไปมาฮอดบ่มีฮอดเว้ย จักไปไสเบิด โอ้โถ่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  เอาอันนี้ก็อยากเข้ากล้องนำเขานี่ก็ได้ ได้หยังละไปบัดนี้ คาบอิหยังล่ะหั่น <laughs> โอ้มันได้อิหยังเนาะบัดนี้เนาะ เอาสิกินหอยบ่นั่น <laughs> สิคาบหอยแล้ว เอา เนี่ยสาเกษตรเอกพี่น้องนี่ สากะหน่วยใหญ่เติบอยู่เนาะ เลี้ยงปลานิลปลาตะเพียน สารพัดปลาเนาะ มันเพิ่นเลี้ยงไว้ในนี่นะครับ เกษตรเอก เลี้ยงหอยพร้อมนะครับ ผู้ใดหอยก็สนใจทักมาเด้อ หอยนะครับ หอย เดี๋ยวลุงศักดิ์สิยกให้เบิ่งอีก เยบ ยกเบิ่งอีกกันนะ โอ้ พี่น้องเบิ่งเนาะ ลุงศักดิ์เว้าเล่นนี่มันหลายอีหลีเด้ครับ หอยจูบเนาะ นี่ขอเกษตรเอกไปต้มจักหน่อยอยู่แล้ว ต้มกินกับตำบักหุ่งมื้อเว็น โอ้ย เบิ่งพี่น้องเนาะ เลี้ยงจั่งใดเนาะ เกษตรเอกคือเลี้ยงได้คักได้แน่แต่หอยจูบ หอยจูบ นี่พี่น้องนะ หอยพันธุ์หัวขาวนี่ครับเนาะ นี่ล่ะ เอ้ย ตะสอนพี่น้อง ตะสอน ก้านพร้าวก้านเดียวพอส่ำสิกินตำบักหุ่งเนาะ นี่จับเต็มอยู่ มักก้านพร้าวครับ เพิ่นนี่มักก้านพร้าว ก้านพร้าวแห้งเนาะ พลอยๆ พี่น้อง หัวขาวๆ พลอย หอยซุมนี้ หอยพันธุ์ หอยเกษตรนั่น ทำเป็นเกษตรเอกแล้วก็หอยพันธุ์ว่าซั่น เอาไว้นี่ก่อนบัดนี้ เอามาเบิ่งทางนี้พี่น้องบัดนี้ ให้เกษตรเอกยกให้เบิ่งกันนะ โอ้ ทางนี้ก็คักบ่หยอกเลยพี่น้องเนาะ ปาดโธ่ หอย หอยพี่น้อง หอย หอยจูบ หอยขม ปาดโธ่ แต่หน่วยใหญ่ๆ เนาะ ได้ละ โอ้ มีแต่หัวอ้วนๆ ดีเนาะ อ้วนๆ พี่น้อง เอาลงไว้บัด คักแน่ คักแน่ เกษตรเอกเพิ่นเฮ็ดอีหลีเด้ มันเกษตรอีหลีเด้ครับ ว่ามันเกษตรอีหลีเด้นี่ เห็นไหม โอ้ย พี่น้องนะ ก้านที่สองยกก้านใดก็มีแต่หอย เอาหยัง อันนี้ก็มีแต่ลูกหอยนี่พี่น้องเนาะ มาเบิ่งใกล้ๆ เด้อ โอ้ย มีแต่ลูกหอยพี่น้องเนี่ย แต่ลูกมันนี่ เต็มอยู่ แต่ลูกหอย เต็มน้ำอยู่ นี่ใส่ละเกษตรเอกไปทางไหนเนาะ เกษตรเอกได้ไปสัมภาษณ์เกษตรเอกจักหน่อยกัน เอาไปไสล่ะ เอา เดี๋ยวหาเกษตรเอกบ่เห็นเลยพี่น้องบัดนี้ ไว้สัมภาษณ์ได้จักหน่อย มันอยากอายกล้อง <laughs> ไปแล้ว โอ้ย ไปทางไหนเนาะ มันไปหารถไถบ่ มันสิไปไถนาเนาะ เอา พู้นพี่น้อง ไปฮอดพู้นแล้ว โอ้ เกษตรเอกสิไปไถนา พู้น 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 พี่น้อง ย่างไวๆ พู้น ไปหาก้านพร้าวมาลงอีกบ่นะ ไปสัมภาษณ์จักหน่อย พู้น ไปหารถไถแล้วนะพี่น้อง มันบ่ให้สัมภาษณ์ครับ ไปแล้ว นี่ก็คือสาเกษตรเอกนะครับเนาะเพิ่นเลี้ยงหอยเลี้ยงปูเลี้ยงปลา มือจูกินแล้วเนาะเราได้ขายพี่น้องเนาะเพิ่นมีน้ำแผงโซลาร์เซลล์มาปล่อยมาให้ตลอดเลยนี่ น้ำบ่บกจักเที่ยเนาะ นะครับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะลุงศักดิ์ก็เอาการเลี้ยงหอยมาให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นก็เอาก้านพร้าวแห้งแล้วมาให้กินเนาะ มักก้านพร้าวแห้งหอยครับหอยจูบหอยขมเนาะผู้ใดมีก้านพร้าวก็เอาลงไว้เด้อให้หอยจับ เพิ่นบ่จับซื่อๆเดะเพิ่นกินพร้อมกินก้านนี่จั่งก้านจั่งซี้เนาะเพิ่นกินก้านกินใบเบิดเลยนะครับเหลือแต่ก้างนี่พี่น้องเหลือแต่ก้างนี่ซากรากอยู่ นะครับอันนั้นก็เป็นใบไม้ก้านไม้เอามาลง นะครับเนาะ ฝากนี่นะครับเด้อฝากติดตามลุงศักดิ์ Channel ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ มื้อนี้ก็เอาหอยมาให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไหนดีพี่น้อง